เจอใครที่ร้ายๆขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดีๆที่เธอเจอ
ฮะ
ที่ได้เจอ
พี่อาทิตย์
มีความสุขกับชีวิต
พี่อาทิตย์ ต้องกลับไปดูแล้ว ตอนนี้รองเท้าหลุดแล้วแม่ดูไปปากที่เลยจริงๆเขา
ถ้าคุณเข้าใจความรู้สึกของผมทั้งคู่นะครับ มันอาจจะตรงกับชีวิตของใครสักคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วยร้องดังๆคิดซะว่าเป็นคำอวยพรครับ สักวันเราเองคงเข้าใจ รู้ดีว่ารักนั้นไม่ง่ายได้ รู้ตัวเราคงไปกันไม่ไหว
แค่
จะเดินเข้าไปแบบนี้ ฉันเองยังคงเป็นห่วงเธอ ถ้าไปเจอกับใครเขาไม่หวังดี หันมองฉันที่อยู่ตรงนี้ เธอยังคงไม่ไว้ใจใคร มีแต่ฉันเป็นเพื่อนเธอ อธิษฐานขอให้เธอทุกคนอย่าไปเจอใครที่ร้ายๆขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดี ที่ได้เจอ ที่ได้เจอ ฉันเองยังคงก้าวเดินไป ช่วงเวลาทำใจฉันแสนนานช่างมันเรายังเป็นคนใช่ไหม เธอไม่ต้องไปกังวล ให้ฉันเอง อธิษฐานขอให้เธอทุกคน ขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนดี ที่ได้เจอ ที่ได้เจอ อย่าไปเจอใครที่ไม่รักขอให้เธอ ขอให้เธอ ว่าบ้ามีความสุข ที่เธอเจอ ที่ได้เจอ มีความสุขกับชีวิต ให้มันเป็นคำอวยพร มันเป็นความหวังดี ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เรายังเป็นพี่น้องกันตลอดไป สุดท้ายครับทุกคน ขอให้เธอ ขอให้เธอทุกคนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ที่เธอเจอ ที่ได้เจอ อย่าไปเจอใครที่ไม่รักขอให้เธอ ขอให้เธอ มีความสุขกับคนที่ดี ที่เธอเจอ ที่ได้เจอ มีความสุขกับชีวิต ฉันไม่อยากให้ใคร มาทำร้ายเธอ โอ้เธอ โอ้เธอ
เคยได้ยิน คำนี้ไหมฮะ เวลา การเดินทาง และการเติบโตครับ อย่างที่บอกผมกับพี่สิงห์เราต่างกันมากนะครับทั้งความใฝ่ฝัน สิ่งที่เรา ผมไม่รู้จริงๆครับว่า โอกาสสุดท้ายที่เรา จะมีโอกาสได้ยืนอยู่ด้วยกัน ที่เราจะร้องเพลงให้ทุกๆคนฟัง มันจะมาอีกเมื่อไหร่ครับผมไม่รู้วันพรุ่งนี้มันคือวันไหน มันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ หรือคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ได้ครับ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ มันแค่การไปเติบโตครับ เรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เล่นเกมด้วยกันทุกคืนครับ หัวเราะด้วยกันประจำครับ และเราคุยกันทุกวัน นี่คือเรื่องจริง ผมอยาก มันจะดีมากๆครับถ้าภาพความทรงจำในวันนี้ผมไม่รู้มันจะมีอีกเมื่อไหร่ ถ้าภาพนี้มันสามารถ เก็บไว้ในใจผมได้ตลอดไปผมอยากให้ใครสักคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างๆผมครับขอเสียงให้กับสิงโตปราชญาหน่อยครับ ทุกคนครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเราไม่ได้นัดกัน เปลี่ยนเสื้อผ้ากันแต่อย่างใดเลยครับอันนี้คือเรื่องจริง มันเหมือนภาพแรกที่เรารู้จักและได้เจอกันเลยครับ มันเหมือนชุดนิสิต แค่ขาดไทยเขียวแค่นั้นเองครับ ใช่ขาดไทยเขียวเดียวใช่
ทำไม
ผ่านเวลามานานมากพี่ เกือบ10 ปีที่เรารู้จักกัน ผมอยากให้ภาพนี้ มันปรากฏอยู่ในใจผม และพี่ พอพูดต่อหน้าเขาแล้วพูดไม่ค่อยเก่งว่ะ ผมเอาเป็นว่าวันไหนที่พี่เครียดวันไหนที่พี่อยากร้องไห้วันไหนที่พี่เศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ พี่จำภาพนี้ไว้แล้วกัน ทุกๆคนครับผมเชื่อว่าทุกๆคนจะเข้าใจพวกผมสองคนและมันอาจจะตรงกับชีวิตของใครสักคนในนี้นะครับ ช่วยร้องฮุกสุดท้ายดังๆให้มันเป็นคำอวยพรให้มันเป็นความปรารถนาดีและความห่วงใยครับ ร้องฮุกสุดท้ายพร้อมๆกันกับผมนะครับ ผมรักพี่นะ
รัก คำเดียวพอคำเดียวพอจริง
อย่าไปเจอใครที่ร้าย
ขอให้เธอ ขอให้เธอ
ดังๆเลยครับ
มีความสุข ดีๆที่ได้เจอ ที่ได้เจอ
อย่าไปเจอใครที่ร้ายขอให้เธอ
ขอให้เธอ
มีความสุข
ดีๆที่ได้เจอ ที่ได้เจอ
มีความสุขกับชีวิต